สิ่งหายอย่างนี้เป็นสิ่งที่เฮาทั้งหลายนั่นโบหู้ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับเฮาเมื่อใดนั่นคืออายุของเฮาเนี่ยจะยืนปานใดเฮาจะเจ็บไครได้ป่วยเมื่อใดเฮาจะตายยุ่ไใส่บ่อนใดเฮาจะทิมห้างกายนี้อยู่สถานที่บ่อนใดและหลังจากเฮาตายไปแล้วนั่นคติี้เฮาจะต้องไปนั่นอยู่บ่อนใดเฮาก็บ่ฮหู้อีกด้วยฉะนั้นนี่แหละเฮาจึงโบหู้เมื่อเฮาบบหู้ไปนี้เฮาบุควลประมาท เฮาบุควรมั่วเหมาในความเป็นนุ่มสาวเขาบุควรมั่วเหมาในความตีต็งบ่มีโรคและเขากบ่ต้องมั่วเหมาว่าเองนี่จะมีชีวิตอยู่ยืนยาวนานหรืออยยุตั้งร้อยปีถ้าเฮายังมั่วเหมาแสดงว่าเฮาจะเป็นคนประมาทนะเขาฮู้อยู่บอกว่าเป็นยังเกิดมาจึงกำมือแน่นและห้องหายพาะว่ามันต้องประสบกับความทุกข์อุปสรรคอย่างหลายล่า่ยางและยามตายเป็นยังจึงแบงมืออำลละเพราะว่ามันสารภาพว่าเต็เงเกิดมานในชีวิตตัวเองเนี่ท้ายที่สุดก็คือมีแต่เพียงเท่านี้เดอ้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปบ่ได้ทรัพย์สมบัติเงินสารบรรทซองในที่หักที่เฮาหักเฮาห่วงนั้นทั้งหลายเอาไปบอได้เงินคำํำแก่เนี่ยเอาไปบ่ได้สิ่งที่จะติดตามตเองไปในตอนนี้นั้นคือบุญและบาปสุดท้ายแล้วเฮานั้นบริดาขาดทืนนะเฮาว่าเฮาเกิดมาแล้วเฮาขาดทุนบริดารขาดทุนเลยเฮามาเมื่อเป่าสุดท้ายก็ต้องไปเมื่อเป่าโดยที่แท้แล้วเฮาไปไปเมื่อเป่าโดยแท้จริงเฮาเอาบุญและบาปไปนำเฮาเอาบุญและบาปไปนำแล้วทามว่าเฮาได้สางตะไดลายก่อนกัน ถ้าเขาสร้างบุญเขาก็จะไปสู่สุคติแต่ถ้าเขาไปกระทำบาปหลายเขาจะไปสู่ทุกตินั่นเองขอเจริญสินเจริญพรทางออกตนยมทางหลายยินดีตอนหับเข้าสู่สองธรรมะก่อนนอนเมนนื่อตมาก็จะได้นำลักธรรมมากล่าวสู่ออกตนยมทางหลายได้สำหรับฟังว่าด้วยลักธรรมที่เอิ้วนวา กรรมมือมาแบมืออำลามือเกิดเอิญว่าเฮื่นกรรมมือตายเอินเฮื่นดีนั้นมีความหมายอย่างใดออกตอนอย่างทางลาแต่ที่นี้อาตมาจะใดนำลักธรรมที่เป็นคติเตือนใจมากาสูพองทั้งหายได้สำหรับฟังในยามเกิดในยามตายนั้นเป็นอย่างใดซึทั้งหลายนั้นเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัตนนี่นะนะยอมเป็นที่ที่เอินว่าบุฮู้จบฮู้สิน้นถ่าอย่างบดสามารถทำลายเอิญว่ากิเลสใดทั้งหมดนั่นนะ ัจ,จึงบ่มีพระไร้หูึ่งทำห้าอย่างนี้ที่จะเกิดขึ้นกับตนเองนอกจากพระสมมาัตรเจ้าในทำห้าอย่างนั้นคืออย่างใดคือสติเกิดมาแล้วนั้นยอมบ่หูสภเาว่าห้าอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับตนเองในเมื่อใดยามใดเวลาใดก็บ่หูนะข้อที่หนึ่งคือเขาก็บ่หูว่าตนเองนั้นจะมีชีวิตอยู่ดนปานใดมีอายุยืนปานใดหอดเมื่อใดจันนี้ก็บ่มีผู้ทุสนเราใดที่จะหูว,ว่าตนเองนั้นจะมีอายุยืนปานใดหกสิบปีบ่เจ็ดสิบปีบ่หรือว100่าร้อยปีอย่างนีน กบ่มีไผ่หูอันนี้เป็นประเภทหนึ่งนะข้อที่สองโบหูว mm ัดเตงนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อใดยามใดเวลาใดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทั้งหลายนั้นบอกสมารถทับหูใดในจุดนี้ข้อที่สามโบหูวัดเตงนั้นจะตายเมื่อใดยามใดเวลาใดบ้านใดเมืองใดแขวงใดกบหูนะนี่เป็นสิ่งที่บบหูเตองจะมีอยายืนตอนใดกบหูยามจะเจ็บไข้ได้ป่วยกบหูยามจะตายก็อย่างบบหู ส่วนประการที่4ก็บ wa, ุหูวะเตงนั้นจะทีมห้างกายของตเตงนี้ไว้ยอยู่บอนใดนะแผ่นดินบอนใดภูเขาใดปาาด่าไม้บอนใดนดินแดนแห่งใดบ้านใดเมืองใดแขวงใดเฮาก็บ่หูว่าเราจะทิมห้างกายหรือซักศพของเฮานี้ว้ยในโลกนี้นะอยู่จุดใดบอนใดนั่นเองสันคนทั้งหลายจึงบุหูในจุดนี้และประการที่หาประการสุดท้ายคือหลังจากจากโลกนี้ไปแล้วนะตายไปแล้วพุทุสนคนทั่วไปนั้นก็บ wa, ่หูวะเตงนั้นจะไปสู่ทุกติ หรือไปสู่สุขติก็คือบุหัวตัวเองจะไปในคติใดนั่นเองมันมีนรกสเสดสารเปรตมนุษย์เทวดาเนี่ยเข้ากับบุหัวตัวนั้นตายแล้วจะไปเกิดในคติใดในจุดนี้ฉะนั้นพุทธชนทั้งหลายนี้ที่เกิดใหม่ในโลกนี้จึงบ่มีโอกาสได้หูซึ่งทำใหา้อย่างนี้เกิดขึ้นนะกับตนเองเอินว่าสภาวะที่บ่มีภัยหับหู้ในจุดนี้ได้ซึ่งเป็นพุทุชนนั่นเองส่วนประการต่อไปว่าเป็นอย่างคนเฮ่าจึงเกิดมาแล้วกำมือแน่นห้องไหาย แล้วมือเกิดดันเอื่นว่าเป็นมือกรรมนั้นเพราะเหตุใดในที่นี้ก็ให้เขาหู้วาในเหอนที่มีเด็กหน่อยเกิดมานั้นนะเพื่อนจึงบ่งบอกให้ห้ว่าการเกิดมาเนี่ยนะมันเป็นทุกข์นะเป็นทุกข์ทั้งกายเป็นทุกข์ทั้งใจเจ้าเกิดมาแล้วเจ้าจะต้องประสบทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจแบบนี้นะด้วยการที่เอิ้นว่ากรรมมือด้วยการที่ห้องไห้น้ำตาหน่องหนาแบบนั้นข้อที่สองก็บ่งบอกว่าเจ้าเกิดมานั้นเจ้าจะต้องพบจากความพัดภาคจากคองหักของซอบใจที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้และพัดภาคไป สิ่งที่ตัวเองบุญอยากได้ก็ต้องไปประสบอย่างนี้นี่เอิญว่าสิ่งที่เจ้าเกิดมาแล้วเจ้าจึงจะต้องประสบข้อที่3ก็คือมันก็บ่งบอกว่าที่เจ้าเกิดมานั้นเจ้าก็จะต้องประสบจากความพิดหวังแดดส้มหวังแดเป็นบางคั้างบางข่าวนั้นบ่มีผู้ใดส้มหวังไปตลอดสิบ่มีผู้ใดพิดหวังไปตลอดสิบะนั้นส้มหวังแดดพิดหวังแดเป็นคองคู่กันไปนั่นเองข้อที่4บ่งบอกว่าเจ้าเกิดมาแล้วเจ้าต้องได้พบซึ่งความเสียใจแดนะความสุขใจแดด ในความเศร้าใจใดบางข้างบางข่าวนั้นจึงให้ทายเจ้านั้นเกิดมานั้นต้องกำมือนะต้องห้องไห้จึงเอื้นว่าเฮื่อนกำับนั่นเองลนนนักษณะนี้ข้อที่หาบ่งบอกว่ายามที่เจ้าเกิดมานั้นต่อไปเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่ต้องได้พบกับอุปสรรคหลายๆอย่างอุปสรรคลนั้นจะง่ายแดยากแดอ่าขึ้นกับฐานะขึ้นกับเวลาที่เจ้าจะต้องได้ประสบพบพอนั่นเองนั่นแหละจึงเป็นสัญ,ญลักษณ์บ่งบอกว่า เกิดมาแล้วกำมือและก็ห้องไห้น้ำตาน้องนาด้วยความทุกข์ด้วยความโศกด้วยความอาลัยลำพันนั่นเองข้อที่6บ่งบอกว่าเกิดมาแล้วจะต้องได้ประสบพบพอกับความชราความแก่เท่าน่ะความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายความวินาทความเศร้ามองนี่ก็จึงเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าต้องกำมือนะต้องห้องไห้นะอย่างนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่เราอยากประสบพพอแต่มันก็จะต้องประสบพพอคือความ แก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายความวิ่น่าดความเสื่อมสิ้นไปเพราะว่าอย่างพราะว่ามีการเกิดนั่นเองเป็นเหตุและประการสุดท้ายคือประการที่เจ็ดก็บ่งบอกให้หู้ว่าเขาเกิดมาน้ะมีกรรมเป็นคองค้องตนอ่าเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกรรมเนินมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยบุคคลกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามโซวก็ตามเขานั่นแหละจะเป็นผู้ได้รับผลท้องกรรมนั้นนี่แหละบ่งบอกว่าเกิดมานั้นเป็นเงื่อนกรรมนะเกิดมานั้นจึงกรรมมือจึงห่องให้ ย้อนความที่โศกเสาอะไรลำพันที่จะต้องประสบพบพอในวันข้างหน้านั่นเองคือสิ่งเจ็ดขอด้อที่อาตมาได้นํามากก่าสู่ฟังในนี้คือคนเฮาเกิดมาแล้วจะต้องได้ประสบพบพออย่างแน่นอนโดยที่บต้องสงสัยเลยนะส่วนข้อสุดท้ายก็คือเป็นยังเวลาตายแล้วจึงเอื้อนว่าเฮื่อนดีนะเวลาแบมืออําลากันแล้วเอื้อนว่าเฮื่อนดีนั้นมีความหมายอย่างไรก็มาฟังํากันเลย 1. ผู้ตายนั้นถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็คงจะบอกว่า อันเฮาตายนี้เนี่ยนะตอนเข้ามาเนี่ยเขามามือเป่าเด้อตอนนี้ตอนเขาจากไปเนีเาก็จะไปมือเป่าเนี่ยเห็นบอกคอยนีย่ตอนคอยจากไปตอนคอยตายเนี่ยคอยแบ่มืออกนะคอยไ้เอายังไปเลยเงินคำกำแกวที่คอยซอกมาทั้งชีวินเนี่ยคอยก็ทิมไ้นในโลกนี้นะเงินคำกำแกวทั้งหลายแม้แต่ยามเขาตายลูกลานเอามายัดใส่ปากเฮาไปเผาเขาก็ยังไปไปควัดไปเคลื่อเอาอยู่บนเตาหล่อน,นั้นย่าอยู่นไว่าเป็นของเฮาเฮาบรได้หยังเลยในทรัพย์สมบัตินะ นี่จึงบอกว่ามามือเป่าไปมือเป่านะแม้นแต่ลูกเมียบุตรภรรยาอันเป็นที่ฮักทั้งหลายนั้นยอมทิ่มไว้ในโลกนี้ยอมพิมพ์ในโลกนี้ยอมบ่มีผู้ใดไปนาําเฮาไปผู้เดียวมาผู้เดียวนั่นเองอย่างนี้นี่เองข้อที่2ในเฮือนดีนั้นก็บ่งบอกให้ฮู้วา่าตั้งแต่เฮาเกิดมาจนฮอดมื้อตายนั้นชีวิตเฮาก็บ่ได้คาดทุนอย่างแต่อย่างใดเพราะว่าหยังเพราะวาตอนเฮามาก็บ่ได้เอาหยังมาและตอนเฮาจากไปเฮาก็ต้องแบสารภาพสารภาพตามความจริง ที่เท่าได้กําไรด้วยซ้าคือได้ยังได้ทั้งบาปได้ทั้งบุญเฮามาสร้างเอาไว้ในโลกนี่ขึ้นกับว่าเฮาจะสร้างสมเอาได้ตัวใดหลายก่อนกันเฮาไม่แต่ได้กาไรซ้าบด้คาถึงยังเลยตอนเฮามาเนี่เฮาบด้มีเครื่องยังที่โตเลยบัดตอนเฮาไปเฮายังมีเครื่องนุ่งที่พอที่โตยามเอาไปเผาเห็นบอกว่าเฮานี่่บด้คาดทุนะฉะนั้นเฮาควรที่จะสร้างสิ่งที่เป็นกําไรให้เฮานั้นคือบุญให้มันหลนะให้มันหลายให้กับตนเองข้อที่3ในเฮือนดีนั้นก็บ่งบอกให้หู้ว่าเวลาเฮ ถ้าศบนั้นเบาได้ก็จะบ่งบอกให้เของหูว่าตอนนี้คอยกําลังไปผู้เดียวแล้วเด้อเจ้าจะไปน้าคอยบ่ได้คอยมาผู้เดียวตอนนี้คอยก็จะไปผู้เดียวแล้วคอยถึ่งเวลาแล้วคอยสารภาพแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนีคอยสารภาพแล้วคอยแบะมือแล้วคอยอําลาแล้วนะคอยต้องไปผู้เดียวคอยต้องไปตามทางของคอยแล้วคอยเฮ็ดดีคอยก็จะไปสู่สุกติคอยเฮ็ดัสวคอยก็จะไปสู่ทุกตินะถ้าศพมันเว้าได้มันจะเบาแบบนี้ให้เฮาได้ยินเด้ฟังนะในเฮือนดีนั่นข้อที่สี่ ในเฮือนดีนั้นก็บ่งบอกให้เหาาห้ว่าการอำลาครั้ง,งนี้เป็นการอำลาครั้งสุดท้ายแล้วเด้อต่อไปเฮาอาจจะได้พบกันหรือบ่ได้พบกันก็บ่้แต่ตอนนี้เป็นการอำลาครั้งสุดท้ายแล้วเด้อต่อไปเฮาจะบ่ไดร่วมกันบ่ไดหัวบ่ได้ห้กันบ่ไดโกธกันบ่ไดหักกันบ่ไดสร้างสรรน้ำกันบไ่ไดแต่วันนี้บ่นนันบ่ไดเอาข้องขวัญให้กันแล้วฉันเขาจึงอำลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็อยากจะบอกให้เจ้าหู้เลยว่าถ้าซบมันบ้าได้มันจะบอกว่าการอำลาครั้งนี้คงค่อยเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย จ้าอยู่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้เจ้าอย่าประมาทเจ้าอย่าประมาทเจอย่ามัวเมาในความเป็นนุ่มสาวของตัวเองว่าตังนีจะนุ่มตลอดบ่แม่นจอย่ามัวเมาในความที่บ่มีโรคว่าตังนี่จะบ่มีโรคไไเจ็บยังทั้งหลายเจอย่ามัวเมาในความที่ตังนีมีชีวิตอยู่ว่าตังนีจะมีชีวิตอยู่นานเจ้าก็อย่ามัวเมาอย่าหลงซั่นชีวิตนี่มันสั้นเหมือนดังน้ำหมอกอยู่งยอดหญ้าดวงตะเวนขึ้นมาก็เฮ็ดให้น้ำหมอกนั้นหายด้วยไว ชีวิตของท่าทั้งหลายเนี่ยแสนสั้นเหมือนอย่างนี้แสนสั้นเหมือนอย่างนี้ท่านเจ้าทั้งหลายอย่าได้ประมาทจงสร้างคุณงามความดีให้กับตนเองหลายๆสั้นการอำลาครั้งนี้เนี่ยคอยอำลาครั้งสุดท้ายแล้วด้อนะอันนี้มันจะบ่งบอกทัางป่านนี้ได้งนั้นเฮาไปเฮือนดีเราต้องพิจารณาท่้งป่านี้เลยและประการที่หาคือประการสุดท้ายนะการที่เฮาไปเฮือนดีนะในเฮือนดีนั้นก็จะบ่งบอกให้หูอว่าผู้ตายเนี่ยถ้ามันเ้าได้มันก็จะบอกว่าเฮานี่แหละเป็นของดีให้เจ้าเบื่องแล้วด้อนี่เป็นเฮือนดีนะที่เจ้าเห็น ที่จะจะต้องได้มาพิจารณาว่าอ,อนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งแต่มันเป็นอย่างนี้นะสุดท้ายก็ต้องได้นอนอยู่ในโลงซพสุดท้ายก็ต้องได้นอนอยู่ในไม้แปนนะสี่เหลี่ยมนะที่ไม่อัดสี่เหลี่ยมนั้นอย่างนี้แล้วเจ้าทั้งหลายก็่าได้ประมาทด้อถ้าศพมันเว่าได้อีกว่าในวันข้างหนา้าพวกเจ้าทั้งหลายก็จะได้มานอนแบบนี้คือ่อยนะพวกเจ้าบ่ต้องสงสัยว่าพวกเจ้าจะตายบอ่อหรือบ่ตายนะบ่ต้องสงสัยก็ได้ชีวิตที่เกิดมาแล้วก็ต้องตายบ่มีผู้ใดรุดพ้นจากความตายไปได้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย บางคนบอกมีอายุฮอดทึ่งยามชราแต่ว่าเขาก็ตายตอนนุ่มเห็นว่าชีวิตมันบอดแนนอนลงศพบอดมีไหวสําหรับคนแก่แต่ลงศพมีไหวสําหรับทุกๆชีวิตท,ที่เกิดออกมาเพรว่าจะเกิดยังอยู่ในท้องหรือคลอดออกมาแล้วหรือวัยกลางคนหรือวัยชรายังก็ต้องตายเพราะว่ายังนี่แหละเป็นสิ่งที่เอาไปเฮื่อนดีเฮาดใดคลองดีเฮาดใดไปเห็นหคลองดี ก็คนตายนั่นแหละเป็นข้องดีให้เฮ่าได้เห็นให้เห่าได้พินิจพ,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 พิจารณาให้เหาได้สังเกตว่าเหาเนี่ยอย่าประมาทในชีวิตเดอ้ออย่าประมาทในความเป็นนุ่มสาวอย่าประมาทในความถี่เป็นคนถี่บ่มีโรคอย่าประมาทตัวเองนี่จะมีชีวิตยืนยาวนานจงเป็นผู้ถี่มั่นสร้่งคุณงามความดีมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองในชีวิตนี้มันสั้นเทั่อปานนี้ฉันเฮาเกิดมาพอกันนี่รอวันที่จะจากกันไป วันที่เราจะจากกันไปเฮากาะบ่มีไผยหูนะบ่มีไผยหูวันที่จะจากกันไปยามแถวเจ็บใครได้ป่วยยามแถวจะตายคติเถวจะต้องไปเฮากาบโบหูว่าจะมีอายุยืนป่านใดเฮากาบโบหูฉันจะมีประโยชน์ยา่เถวจะต้องมาโกดเครียดนะเอิ้นว่าอาฆาตสังกัดแลกันพยาบาทสังกัดแลกันฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เฮาบควรให้มีในจิตในใจเฮาควรมาหักกันเถิดมาควรมาสร้างสัมพันธ์ไม่ตีปองดองให้กันเพราะวันยังเพราะสุดท้ายเขาจะต้องจากกันไป จึงจะเะออินว่าเพื่อนดีสุดท้ายก็ต้องสารภาพนะสุดท้ายก็ต้องสารภาพสุดท้ายกอาวยังไปบรร่ได้นั่นคือยังนั่นคือรัพส,สมบัติหามาทางชีวิตก็เอาไปบรร่ได้นะเงินคำคำเกี่ย่ยังทั้งหลายเงินสารบานสองอยังที่คนอื่นมอบให้เขาก็เอาไปบรร่ได้บุตรภรรยา,าอันว่าเป็นที่หักก็เอาไปนาบรร่ได้นะไปผู้เดียวมาผู้เดียวสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้สนะิ่งที่ชีตีต,ต,ตามตัวเฮาไปนั่นคือยังเลือแต่บุญและบาปนั่นเองฉั้นเขาจะสร้างตระใดหลายก่อนกัน นะก็ขึ้นกับเฮาฉะนั้นลองเอาไปใครควรไปพิปจารณาเนาะว่าเพื่อนกรรมกับเฮื่อนดีนั้นมันเป็นอย่างนี้เอาตอนเี้ทท้งลายยามเกิดก็บ่งบอกท้งแบบนี้ยามตายก็บ่งบอกท้งแบบนี้เมื่อเฮาหู้ความหมายแบบนี้แหลวจงเอาไปใครควรไปพิปจารณาให้เกิดสติเกิดปัญญานำตัวเองให้ผลถุกในสามนี้ให้มันได้นะฉะนั้นแล้วก็สักส่วนให้คนอื่นมาสร้างคานนวามดีคือกันอันะนี้แหละเป็นธรรมจ่อาตามาไดนามิก,กาสุฟังธรรมนี้ว่าด้วยเอื่อนว่ายามเกิดมาในกามือยามตายในะ่พัด อำลาแบมือไปย่มเกิดมาเอือนเฮื่อนกัมย่มตายเอื่นบาเฮื่อนดีเป็นอย่างนี้ลองเอาไปใครควรไปพปิจารณาลองเบ่งนะขอเจริญพร